สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วกับ ThaiWallet นะครับ วันนี้เรามีกระเป๋าสวยๆนะครับ มาแนะนำอีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าหนังกระเพาะวัวนะครับ เป็นกระเป๋ากระเพาะวัวนั่นเองนะครับ ซึ่งมีลายสวยงามแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ สวยงามมากๆ มีลวดลายโดดเด่นความเป็นเอกลักษณ์ของกระเพาะวัวแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะมีช่องใส่ ticket ใส่ตั๋ว ได้แบบนี้นะครับ อีกหนึ่งช่อง นะครับ จะมีช่องสำหรับใส่บัตรประชาชนหรือใบขับขี่นะครับ ด้านหลังแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่บัตรเครดิตต่างๆนะครับ ห้าช่องนะครับ แยกซ้ายขวาแบบนี้เลย ตรงกลางนะครับ จะมีช่องลับๆอีกสี่ช่องนะครับ ขวาสองช่องซ้ายสองช่องนะครับ แบบนี้นะครับ มีช่องสำหรับใส่เศษเหรียญ ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องซิปนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นช่องสำหรับใส่ธนบัตรนะครับ สองช่องนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เรียกว่าสวยงามมากๆนะครับ เข้ามาชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดสั่งซื้อได้ที่ Lazada หรือแอดไลน์เข้ามาที่ เบอร์ของเราได้เลยนะครับ เป็นเบอร์ ไอ ดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ